ก็ล้มไปเสียบักปอบเนี่ย อีห้าอยู่มองวงชุบไปนะวงชุบวงชุบ
วงชุบวงชุบวงชุบ
กกล้วยบังกกล้วยบังไม่เห็น กกล้วยบังกกล้วยบังเอามาละ
ตาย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 
ชุบไปได้ละกกล้วยบังชุบไป
ตาย
กกล้วยบังกกล้วยบังโอ้ยกกล้วยไม่เห็นไม่อย่างมาบังโคตรบังเลยเนี่ยก็ไม่เห็นคนถู ไปรีก่อนมันเดี๋ยวตีเดี๋ยวสิตามมาเดี๋ยวดีก่อนถู
ที่ฝั่งนู้นยังไม่หมด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้ายไก่
เห็นมันกดโคโน่มันกดโคโน่เห็นนะ มอง ข้างในข้างใน
หนูไม่มีปืนวัด มาไอ้ไก่
Double kill.
ระวังนะล่ะระวังนะ
มีคนชุบไอ้ไก่
เอามันล่ะ ผมจะมาเล่นเซิร์ฟไทยช่วงบ่ายช่วงแรกผมจะไปเล่นเซิร์ฟสิงคโปร์
โอ๊ยแม่งไม่ตายโคตรเจ็บเลย
มาละยองมาละ ว่าตายอีกเที่ยววะไอแลนด์บ้าได้หอดเที่ยวใช่ป่ะเด้อเอามันหักละ ไอ้บักข้าเนี่ยว่าตายสู้ได้ปะ
โอ๊ยตาย
Triple kill.
นี่ ดีแล้วล่ะ
หนูว่าตกใจเหมือนกัน ปั๊บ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 โอ๊ยโดนโดนโดน
Quadra kill.
เขาไอ้เขา
Dominating. Rampage.
ว้ายงี้เสียวกัน ตีเลย เดี๋ยวไม่เห็นแล้ว เอ้ยมาใหม่อีกเลย
เอาใหม่แล้วใหม่แล้วใหม่แล้วเพื่อนเพื่อน
เจ็บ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 ได้จอยวะให้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ล่ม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 
Killing spree.
โอ้สกาจอยสกาอุ้ยเป็นแม็กแลนนี่ครับคนนี้ ไปบนเขาบนเขาหลังบังเก้าฮะ150
ก็รับไม่ทัน
ดาวดาวดาว150ดาวทั้งหัวดาว อันยิงล้มยิงล้มทำมันแล้ว
Killing spree.
โอ้ยนี่กระสุนหลายบ้างเนี่ยนี่กระสุนหลายบ้าง
ตัวนึงไงตัวนึง
ทำหนึ่งได้เก็บกระสุนกันกระสุนได้บรึด
ช่วยไม่ทัน
สวย เดี๋ยว
มาแล้วมันมาแล้ว
อ๋อมันอยู่ใกล้ๆ
เอ้า
Killing spree.
หัวแตก
ดีแล้วล่ะ
หัวปุดเลย
มันจอบได้มันจอบได้มันยิงลงมาบักฮานี่ปฏิโถ ยิงลงมาว่ะ
เนี่ยศูนย์อ๋อคน
คนตัวหนึ่งฟังพุ่นนะ
ไอ้ไก่มีคนลงข้างหลังไอ้ไก่บอก
อ๋อบักฮานี่
Killing spree.
ซุปนี่มันมีสกิลแบบได้ AK มันหลุดบ่ฮะ แมนแมนเออแมนมันได้
ใช่
AK แล้วก็เหรียญ200ทุกฮานี่ สกิล ทั้งฝ่ามีอีกตัวชุบกันอีกแล้วคุณ
มีตัวอยู่ตู้ชุบ หนูไม่เห็นมัน
Killing spree.
ทั้งไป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 
โอ้กระจายหมด
Killing spree.
เฮ้ย ใต้ไหนใต้ไหนใต้ไหน
ทั้งพุ่นไปทั้งพุ่น60 60
สู้ได้ปะสู้ได้ปะ
มันอยู่นอกหมอก ได้ไหมครับมันดาวแล้ว
สวยสู้กันนะสู้กันนะ ไหวอยู่ไหวอยู่ ได้จอบฟังหลังกันเออเหลือทางหนาเลยวะชู ไอเหลือที่ฟังพุ่นอะ4 5 6 7อีก3ตัว8
จับปั๊บจับปั๊บ
วงอ๋อในวงพุ่น
เออจับปั๊บ
Killing spree.
ตังไม่ทัน
อ๋อ
อ๋อไอวอสนี่
พบศัตรูแล้ว
เปิดแล้วป่ะว้าวโว้โหดเกินเลยเยอะว้าว <laughs> ดีแล้วล่ะดีแล้ว แล้วก็ตึงเกินนะเมื่อกี้เกือบรอดวะว้าว